ได้นะได้ไม่ก็ได้ ไม่ไม่ได้หรอก สีสีน่าจะโอเคแล้ว
ได้ยินใช่ไหม
ได้ยินได้ยิน
ดังๆหน่อยนะคะ
ได้ครับ
One two three
เอ ที เอส
สวัสดีครับพวกเรา
ATLAS
แล้วนะคะวันนี้มาร่วมงาน Guitar Mag เป็นปีแรกหรือเปล่าเอ่ย
ใช่ครับเป็นปีแรกของเรา ATLAS เลยครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับแล้วก็ตื่นเต้นมากๆที่วันนี้เราได้เข้าร่วมชิงรางวัลด้วยกับเขาด้วยนะครับผม
Best Group
ขอบคุณมากๆครับผม
วันนี้เราเข้าชิงรางวัลอะไร
Best Best Group ครับผม
อย่างนี้นอกจากว่ามาแบบว่าลุ้นรางวัลตัวเองแล้วอะค่ะวันนี้มาเชียร์ใครอีกบ้างหรือเปล่า
โอ้จริงๆมาเชียร์หลายวงเลยครับแล้วก็เพราะว่าศิลปินหลายท่านก็เราเองก็เป็นแฟนคลับเขาด้วยเราก็รู้จักชอบเพลงเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็วันนี้มีศิลปินหลายท่านเลยที่ได้มาโชว์วันนี้พวกเราก็มาดูทุกวงเลยครับผม
แล้ววันนี้นอกจากมาชิงแล้วมีแบบมาโชว์ด้วยใช่ไหมคะ
โอ้ย
อะไรมาบ้างคะ
อ่ะโชว์อะไร
ก็มีการเตรียมอะไรมาใหม่ๆ นิดนึงเพื่อมาใช่ใหม่ๆนิดนึงเพื่อมาแบบว่าเขาเรียกว่าเซอร์ไพรส์คนดูแล้วกันครับผม
ตอนนี้เราเพิ่งปล่อยเพลงไป
feedback เพลง
feedback เพลงอ๋อก็สำหรับเพลงที่เราเพิ่งปล่อยไปนะครับรักกันวันเดียวนะครับ ก็ feedback ค่อนข้างดีมากๆก็ต้องขอบคุณ ALIZ ทุกคนนะครับที่ช่วยกันปั่นวิวนะครับผมก็ดีใจมากแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยครับผม
อ่าแล้ววันนี้เอ่อเพลงเราถึงล้านวิวแล้วก็ต้องขอบคุณมากๆคือพวกเราหายเหนื่อยเลยครับผมแล้วก็หวังว่าใครยังไม่ได้ฟังก็ไปกดติดตามพวกเราก็กดฟังได้นะครับ ATLAS ครับผม
เพลงก็ถึงล้านวิวแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม เออดีใจครับดีใจที่ถึงล้านวิวแล้ว แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ชอบเพลงของเรากันแล้วเราก็จะปล่อยผลงานไปเรื่อยๆครับผม
แล้วเราได้แบบว่ามี challenge ในเพลงนี้ไหมคะ
มีมีปล่อยไปบ้างแล้วครับผมก็สามารถไปเล่นตามมาได้นะครับที่
ATLAS Official ครับผม
แอบถามแอบถามหน่อยที่เพลงที่เราอะไปร้องประกอบเพลงเอ่อซีรีส์เนาะ Step by Step
ครับผม
จะมีเซอร์ไพรส์เราแบบว่าไปเป็น guest อะไรบ้างหรือเปล่า
โอ้
ก็ถ้ามีโอกาสครับ ใช่ก็เราเรายินดีอยู่แล้วครับแล้วเราก็อยากที่จะไป ช่วยโปรโมท
ไปจอยไปจอย
ไปจอยใช่
ล็อกคิวได้เลยครับจริงๆ
นอกจากนี้ค่ะจะไปเพลงแล้วจะ
ในอนาคตมีแน่นอนครับก็พวกเราก็ ก็กำลังทำอยู่ใน process ต่างๆทั้งผลงานใหม่ๆหรือว่าโชว์ใหม่ๆของพวกเราครับก็ติดตามในอนาคตครับมีแน่นอน
มีแน่นอน
นอกจากนี้สิ่งที่แฟนๆลุ้นนะคะคอนเสิร์ตคอนเสิร์ต
อ่า เป็นเรื่องของเป็นเรื่องของอนาคต
เป็นเรื่องของอนาคต
อนาคตอันใกล้หรือเปล่า
เอาพี่เจยังไง
อนาคต
อันอัน ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ อาจจะต้องเอ่อแอดคุณชลากรนะฮะ
แล้วก็แฟนติดตามพวกเราแล้วกัน
ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับผมสามารถ search ATLAS ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับก็แล้วก็ไปฝากปั่นเพลงใหม่ของพวกเราด้วยนะครับผมรักกันวันเดียวหรือ One Day นะครับ
ให้ฝากแบบร้องเพลงสักหนึ่ง
โอเคครับ
ได้เลยครับ
ห้า ห้าหกเจ็ดหนึ่งคำจากหัวใจหนึ่งใจที่ได้มาจะเก็บรักษาดูแลไว้ในทุกวันอาจจะไม่มากพอแต่มันก็คุ้มที่เกิดขึ้นกับฉันแม้จะรักกันได้แค่วันเดียว
เย้
ฝากพวกเราด้วยนะคะ
ฝากพวกเราด้วยนะครับ